กราบสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับ กับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถซีดานสภาพสวยๆนะครับทรงนิยมนะครับ กับเจ้า Mazda 3 นะครับเครื่อง 1,600 cc เครื่องสภาพสมบูรณ์ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปี 2006 นะครับผม กับราคา 138,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้ มาแนะนำกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมไฟจะรมดำแล้วนะครับผมคันนี้ ก็จะเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้แล้วนะครับผมสวยๆใสๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะครับผม ไฟซ้ายขวาสวยๆใสๆนะครับดูเท่นะครับผม ยังทันสมัยอยู่เลยนะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้ามาสด้าขนาดใหญ่ครับแล้วก็รูระบายอากาศนะครับผม เป็นรังผึ้งสวยๆนะครับสีขาวยอดนิยมนะครับ สีสันสวยงามมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไล่ลงมาครับด้านนี้ครับ ล้อแม็กครับ ยางยังดีสี่เส้นนะครับผม สีสันสวยงามครับริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมสีขาวยอดนิยมนะครับผม ฟิล์มยังใช้ งานได้ครับยังสวยๆใสๆอยู่นะครับ กระจกนะครับ ไม่เคยแตกนะครับผม นี่นะครับมีปั๊มหมดนะครับของ Mazda นะครับผม ด้านข้างก็สวยงามครับ ตัวนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผม ไล่มาด้านหลังครับ ไฟเป็นชมพูแบบนี้นะครับผม ข้างหลังบ่งบอกว่าเป็น Mazda 3 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุดนะครับผมด้านหลัง ปลายท่อเป็นโครเมียมนะครับผม มีไฟทับทิมมาให้นะครับทั้งซ้ายและขวาครับผม สีสวยๆใสๆนะครับเงาๆนะครับผม ไล่มาด้านนี้ครับ ก็สวยไม่แพ้กันครับผม กุญแจนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับผม ด้านหลังครับ น็อตไม่เคยถูกถอดขยับครับผม ซีลเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นตัว ครอบแบตเตอรี่นะครับผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับผม ก็ด้านหลังครับอุปกรณ์ครับแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับผม โอเค ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามครับ ชมด้านในกันครับผม ด้านในตัวนี้ได้เป็น เบาะผ้านะครับ สวยสะอาดตานะครับผม สีครีมนะครับผม เบาะหลังพับได้นะครับ 40-60 ครับผม กดยังไงแล้วเนี่ย แต่พับได้นะครับตัวนี้ขออนุญาตพอดีมืออีกมือหนึ่งถ่ายนะครับมันก็เลยไม่ถนัดนะครับผม ข้ามไปครับผม ตัวนี้มีเท้าแขนให้ครับเบาะภายในสวยงามครับ แผงประตูสวยครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานครับแต่โดยรวมสวยๆใสๆเลยนะครับผม เบาะหลังพับได้นะครับ พอดีผมใช้ iPad มันใหญ่ก็เลยไม่สามารถ ดึงมาได้ครับต้องใช้2มือนะครับผม แผงประตูครับสวยครับใสครับดูครับ สะอาดสะอ้านครับ ก็มีตรงนี้บ้างครับลอกๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม อันนี้ผมซูมให้เห็นกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าไม่มาซูมแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยเห็นแล้วครับผม พื้นพรมเดิมอยู่ครบนะครับผม สวยงามครับ ด้านหน้าครับแผงประตูครับสวยงามครับ อันนี้ด้านคนขับนะครับผม สครับเพจครับ สวยงามนะครับผม airbag คู่นะครับตัวนี้ ฝ้าเพดานสวยงามครับ เบาะหลังสวยๆครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกันครับผม ไมล์นะครับ 164,000 นะครับผม เครื่องสตาร์ททีเดียวติดชึ่งนะครับ ตัวนี้ airbag คู่นะครับ ซ้าย1นะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับอีก1นะครับ ด้านนี้ก็ที่เก็บของขนาดใหญ่นะครับผม นี่นะครับ มีพวก book service พวกประกันอะไรยังอยู่ครบนะครับ ขออนุญาตไม่ได้เอาออกมานะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็ควบคุมวิทยุทั้งหมดนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นแอร์นะครับ เป็นระบบ ออโต้แล้วนะครับผม ควบคุมแอร์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้แล้วก็มี power outlet แล้วก็ที่เก็บของกระจุกกระจิกหรือเหรียญบาทนะครับผม เกียร์นะครับ เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับผม ถัดลงมาก็เป็น ที่วางแก้วน้ำครับ ที่เท้าแขนขนาดกลางๆครับกำลังดีนะครับผม แล้วก็ด้ามเบรกมือนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผม ด้านนี้ก็ควบคุม กระจกทั้งหมดนะครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับผม ใช้งานได้ครบครับผม ครบครันครับ ฝ้าเพดานสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องสภาพดีนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยถูกถอดขยับนะครับผมซีลเดิมจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผม เครื่องเดินดีนะครับ เดินนิ่งๆนะครับผม อันที่ด้านหลังที่ผมบอกว่าเป็นที่ครอบแบตนะครับ เขาจะวางครอบไว้แบบนี้นะครับผม ผมกลัวมันหลุดนะครับ ก็เลยไม่ได้ครอบครับผม ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเจ้า Mazda 3 นะครับ เครื่อง 1,600 cc นะครับผม ผมมาสรุปกันให้อีกรอบนะครับผม คันนี้ Mazda 3 ซีดานเครื่อง 1,600 cc เครื่องดีไม่เคยติดแก๊สนะครับผม มาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีนะครับ แอร์เย็นนะครับผม ดิสเบรก4ล้อนะครับ สีขาวสวยๆ ใสๆนะครับผม มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับผม กับราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ไกลๆก็คิดตามกันระยะทางกัน ว่ากันไปนะครับผม หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้จัดได้ถึง 140,000 นะครับผม ก็ลองมาคุยกันครับผม ก็ลูกค้าสนใจ โทรเบอร์นี้ครับ 085 นะครับ 817 9617 นะครับ หรือ ID Line ครับ mm2919 นะครับ แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผม ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ติดปัญหาอะไรก็แจ้งกันมานะครับ ถ้าช่วยได้เราก็จะช่วยกันไปนะครับผม ชาญณรงค์รถบ้านนะครับ อยู่กรุงเทพถนนหทัยราษฎร์ซอย 37 นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ